โอ้ยก็ดีใจดีใจค่ะ เพราะว่าพรีมเองก็เป็นคนที่อ่าตอนเรียนอะค่ะก็ตอนตอนสมัยเรียนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยคือจะชอบมากจะชอบเรียนรู้ แล้วก็ชอบชอบเรื่องวิทย์ด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วรู้สึกว่าดีใจที่ได้มีโอกาสแนะนำสิ่งดีๆ บอกสิ่งดีๆ ต่อให้กับน้องๆค่ะ ภาพยนตร์สี่มิตินี่ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ได้ดูค่ะ แล้วก็อาพิมชอบที่เป็น Fab Lab ค่ะ ที่เหมือนต้องประดิษฐ์เอง ได้มีโอกาสทำเองเหมือนได้เป็นนักประดิษฐ์ ไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นการแบบ พยายามเหมือนเป็นการดูว่าตัวเองจะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการค้นหาตัวเองด้วยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกสนุกดีค่ะชอบ ค่ะก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนาะเหลือแค่ สาม วันเท่านั้นค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมา หรือว่ามาแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งได้นะคะ มาสนุกกันที่นี่พาครอบครัวมากับเพื่อนๆ ได้ทั้งความรู้ทั้งความสนุกด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะ คือเข้าชมฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย แล้วในเวลาเดียวกันเราก็ได้มีหน่วยงานต่างๆ มาคอยมาจัดบูธให้ซึ่งแต่ละบูธก็รับรองเลยนะคะว่าอลังการมากๆเนี่ยอย่างภาพยนตร์สี่มิติอันนี้ก็แนะนำมาเลยค่ะว่าสนุกมากๆจริง ๆ ค่ะ ยังไงก็ก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะ ได้ลองเรียนรู้แล้วก็ได้ลองสนุกกับวิทยาศาสตร์นะคะ
แล้วเจอกันนะครับ
Preview.